คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของชิบะนะครับ Dogecoin นะครับแล้วก็ POLYGON นะครับรวมถึงมีเรื่องของ Bitcoin นะฮะก็เลยดูว่ามีอยู่ 4 เรื่อง เต็มอิ่มอยู่พอสมควรในช่วงเที่ยงวันในวันนี้กันนั่นเองนะครับโอเคก็ก่อนที่ไปดูกันเนาะยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานคริปโต ดอกหน่อยเนาะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการสั่งซื้อเสื้อนะครับยังไงอย่าลืม กดลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ S&P 500 กันก่อนเลยแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นวันที่ 3 ติดต่อกันแล้วเนาะที่ปิดเขียวนะครับถือว่า โอ้โหเดี๋ยวนี้ 3 วันปิดเขียวแล้วก็ยิ้มกันได้แล้วนะครับผมเพราะว่าถ้าเราดูในณขณะนี้เนาะก็ถือว่ายังเป็นขาลงอยู่อย่างหนักหน่วงในณขณะนี้แต่ก็ช่วงนี้หรือว่าวันสองวันนี้ยังเขียวๆฟินๆได้นะครับผมแล้วก็เมื่อคืนนี้มีในเรื่องของ Fed Minute เนาะหรือว่าสรุปผลนะครับผมสำหรับรายงานการประชุมของ เฟดในเดือนที่แล้วนั่นเองนะครับซึ่งก็ ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะครับก็ คาดการณ์ใน ปลายเดือนนี้นะครับผมที่จะมีการประชุมเนาะสำหรับ FOMC meeting นะครับก็คือจะ ขึ้นดอกเบี้ยอันนี้ยังไม่ชัวร์นะราวๆไม่ 0.5 ก็ 0.75 นะครับผมนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ คาดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแล้วก็ไม่ได้ทำให้ตลาดตื่นตระหนกตกใจอะไรไปแล้วนะครับเพราะว่าชินแล้วนะครับผมกับเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะแต่ถ้าขึ้นไปถึง 1% อันนี้ก็อาจจะตกใจนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็น 0.5 หรือว่า 0.75 ก็คงจะเฉยๆนะครับในขณะนี้เพราะว่าตลาดได้ price in ไปในราคาหมดแล้วนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของคริปโตกันบ้างนะครับถือว่า ตอนนี้เม็ดเงินต่างๆหลั่งไหลเข้าไปในกองที่ชื่อว่า BITI หรือว่า Short Bitcoin เยอะมากๆนะครับผมในช่วงนี้เนาะพุ่งไปกว่า 300% นะครับซึ่งจริงๆแล้ว เนี่ยถ้าเราดูนะครับผมชาร์ตที่มันเติบโตเพิ่มมากขึ้นเนาะสำหรับกองที่เป็นการ short Bitcoin นั่นแหละนะครับผมของ ProShares เนาะถ้าเราดูนะครับตั้งแต่วันที่ 21 หรือว่าปลายเดือนที่ผ่านมานะครับ21 22 23 24เนี่ยเติบโตเพิ่มมากขึ้นหรือว่าพูดอีกมุมหนึ่งได้ว่ารายใหญ่ๆยังมองว่า Bitcoin มีโอกาสที่จะลงอยู่ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเขาอาจจะคิดผิดก็ได้นะอันนี้ไม่ใช่ว่ารายใหญ่คิดแล้วเราจะยังไงนะครับคิดผิดก็ถูกได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้เพื่อนๆต้องไปพิจารณาวิเคราะห์ข้อมูลกันต่อนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งสัญญาณที่ไม่ค่อยจะดีนักเท่าไหร่นั่นแหละนะครับเพราะว่า มันเข้าไปใน short Bitcoin นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่จะได้เห็นมุมมองแล้วกันเนาะของ รายใหญ่ต่างๆนั่นเองในขณะนี้นะครับที่เข้าไปซื้อกองนี้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของชิบะกันบ้างนะครับก็เมื่อเช้านี้เราได้ทำข่าวกันไปนะว่ามี whale เข้าไปซื้อเหรียญชีพค่อนข้างเยอะนะครับผมเป็นพันๆล้านบาทเลยนั่นเองซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของบน chain Ethereum นะครับกระเป๋า100กระเป๋าอันดับแรกเนี่ยถือชิบะเป็นอันดับ2รองจาก USDC นะครับถือว่า ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่รู้เกิดอะไรขึ้น พอมีข่าว whale หรือว่า whale ทำการเข้าซื้อปุ๊บ โอ้โห มีข่าวนี้ตามมาเลยนะครับ ก็เลยเรียกว่าอะไรจะเหมาะเจาะอะไรจากขนาดนั้นนะครับผมก็ถือว่าล่าสุดนะครับทางชิบะเตรียมที่จะเปิดในเรื่องของตัว stablecoin นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญที่จะเอามาเป็นเหรียญ reward token สำหรับเกมที่เขาเตรียมที่จะทำหรือว่ามี layer 2ที่เขาจะทำก็คือตัว Shibarium เนาะหรือว่าเป็น layer 2ที่อยู่บน Ethereum เนี่ยแหละ แล้วก็จะเอามารองรับ การทำงานของเกม ของชิบะนั่นเองนะครับผมซึ่งเหรียญก็คือ stablecoin จะใช้ชื่อว่า SHI หรือว่าเหรียญชินะครับ แล้วก็เหรียญที่จะใช้เป็นเหรียญ reward ในเกมหรือว่าใน Metaverse เนี่ยจะใช้ชื่อว่า Treat นะครับ TREAT นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็น 2 เหรียญที่เตรียมที่จะเปิดสำหรับ ตัว layer 2ที่ชื่อว่า Shibarium หรือว่า ตัวเกมหรือว่า Metaverse ของเขานั่นแหละนะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะเกิดเมื่อไหร่แล้วก็จะน่าเล่นมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่หลายคนค่อนข้างจับตา แต่ก็ต้องรอ เรามาระวังกันนิดนึงนะบางทีสมมติถ้าแบบเฮ้ยมีข่าวว่าเกมจะเปิดวันนั้นวันนี้อะไรแบบนี้ราคามันอาจจะกระโดดหรือว่ามีการขับเคลื่อนของราคาเนาะแต่เวลาที่เกมเปิดยังไงอย่าลืม take profit ด้วยนะครับเผื่อ พอข่าวออกมาปุ๊บพอเกมเปิดตัวปุ๊บราคาโดนเทอะไรประมาณนั้นก็ยังไงระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับผมโอเคต่อมานะครับถ้าเราพูดถึงชิบะขอพูดถึงโดสกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะน้อยใจนะครับซึ่งล่าสุดทางคุณอีลอนมัสก์นะฮะตอนนี้นะครับผมเตรียมที่จะให้เหรียญโดสคอย เป็นเหรียญที่จะเอาไว้ใช้ในการ payment สำหรับ Loop นะครับผมหรือว่าเป็นอุโมงค์ที่ลาสเวกัสนั่นแหละนะก็สามารถที่จะเข้าใจว่าน่าจะเป็นวันศุกร์นี้มั้งนะครับผมถ้าจะไม่ผิดเนาะก็สามารถที่จะให้เราใช้เหรียญโดสคอย ในการเอาไป ซื้อตั๋วขึ้นรถ ได้นั่นแหละนะครับผมซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะสำหรับราคานะครับก็รอบหนึ่งราวๆ 1.5 เหรียญหรือว่าประมาณสัก 40-50 บาทนะครับผมตอนหนึ่งรอบเนาะแล้วก็ถ้าเป็น1วันเลยเนี่ย one day pass เนี่ย ก็จะ 2.5 เหรียญนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างถูกเนาะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นตัว Loop เนี่ยมันยังวิ่งได้ไม่ค่อยเร็วไม่รู้ว่าติดอะไรหรือเปล่านะครับคิดว่าอนาคตน่าจะเร็วกว่านี้เนาะเพราะว่าถ้าเราดูข้อมูลเนี่ยก็ราวๆสัก 29 ไมล์29 ไมล์ขออภัย35 ไมล์ต่อ 1 ชั่วโมงหรือว่าความเร็วประมาณสักถ้าตีเป็นกิโลเนี่ยก็ราวๆสัก 50-60 นะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ ยังช้าอยู่ในณขณะนี้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Binance กันบ้างนะครับเรียกได้ว่าช่วงนี้เดินสายอยู่พอสมควรนะครับล่าสุดไปเจอประธานาธิบดีที่ Ivory Coast นั่นเองนะครับเราก็พูดคุยกันในเรื่องของอนาคตของโลกคริปโตนั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้เนาะหรือว่าไม่รู้เป็นเพราะเหตุนี้หรือเปล่าที่เขาได้เข้าไปคุยนะครับทางพี่ตีซีซี่นะครับผมได้ออกมาบอกนะว่าแอฟริกาเนี่ยถือว่าเป็นโซนที่ต้องการหรือว่าอยากที่จะ adopt ในส่วนของ cryptocurrency เยอะเลยนี่แหละนะครับผมเพราะว่ามีแค่ 10-20% เท่านั้นเองที่ฝากเงินไว้ในแบงก์ก็คือเรียกได้ว่าหลายคน 80-90% น่ะยังไม่สามารถที่เข้าถึง service และก็บริการเกี่ยวกับในด้านของการเงินได้นั่นเองนะฮะก็ถือว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้หรือว่าบล็อกเชนจะเข้ามาช่วยในเรื่องของที่ทางโซนแอฟริกาได้นั่นเองนะครับก็คิดว่าถ้าเรื่องนี้เกิดหรือว่ามีการ adoption จริงๆเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้มีเรื่องที่แบบดีๆขึ้นมาบ้างในโลกคริปโต ในณขณะนี้นั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดพี่ตีซีซีก็มาบอกนะฮะว่า 1 BNB เท่ากับ 1 BNB นะครับเพราะว่าช่วงนี้ Binance ค่อนข้างพุ่งอยู่พอสมควรนะครับผม 8% ในช่วงสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของสมาร์ทโฟนกันบ้างนะครับล่าสุดทาง Polygon ก็เอาเขาด้วยนะครับผมหลังจากที่ก่อนหน้านี้มี Solana เตรียมที่จะทำสมาร์ทโฟนถูกต้องไหม Polygon ก็ตามไปตามๆกันนะครับผมเรียกได้ว่าจับมือกับทางบริษัทหรือว่าทีม Tech Company เนาะที่ทำในเรื่องของสมาร์ทโฟน ที่ชื่อว่า Nothing นะครับNothing หน้าตาเป็นแบบนี้นะก็จะเป็นสมาร์ทโฟนอันนี้ไม่รู้ว่า สุดท้ายแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้หรือเปล่าเรายังไม่ได้เห็นตัวโทรศัพท์จริงๆนั่นเองนะครับก็ต้องรอดูว่าใช้งานแล้วจะเป็นยังไงนะอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันใครมีข้อมูลอะไรเสริมก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เนาะสำหรับตัวสมาร์ทโฟนเจ้าใหม่จากทางอังกฤษเจ้านี้นั่นเองนะครับซึ่งก็จับมือกับทาง Polygon เนาะก็คาดว่าในอนาคตโทรศัพท์นี้น่าจะมี การใช้งานตัวเว็บ 3 แอปต่างๆบนPolygon ที่อยู่ในโทรศัพท์รุ่นนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้จับมือกันก็คือสามารถที่จะ คนที่ต้องการที่จะ access หรือว่าเข้าไปซื้อโทรศัพท์เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อ NFT ได้นั่นเองนะครับผมก็คือเป็นการจับมือกันนั่นแหละเนาะแล้วก็สามารถที่จะมีสิทธิ์ในการเคลมโทรศัพท์รุ่นนี้ได้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่อนาคต Solana มีโทรศัพท์ Polygon ก็เอากับเขาด้วยมีโทรศัพท์ไม่รู้ค่าไหนจะมีโทรศัพท์อีกหรือเปล่าเราอาจที่จะต้องใช้ มือถือกันสัก 4-5 เครื่องนะครับมีหลายเชน <laughs> อันนี้แซวเล่นนะฮะคงจะคุยกันได้นี่แหละนะครับแต่ผมคิดว่า iPhone ก็คงมีแอปอะไรต่างๆของ สิ่งต่างๆเหล่านี้ Solana หรือว่า Polygon เนี่ย มันน่าจะเอามาไว้ใน iPhone ได้นะผมคิดว่าแบบนั้นนะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องใหม่ๆแล้วกันเนาะที่ทำให้ หลายคนค่อนข้างตื่นเต้นเกี่ยวกับโทรศัพท์แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่านะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวเฉยๆนะครับเราต้องรอดูว่าจะเกิดจริงได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการ support ช่วงนี้ยังไงอย่าลืมกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมปุ่มนี้นะครับสามารถที่จะสั่งซื้อกาแฟให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog ได้เนาะก็ถ้าใครสั่งซื้อก็จะมีแบชเท่ๆ ท้ายชื่อเอาไว้ด้วยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งช่องทางในการ support สามารถสั่งซื้อกาแฟให้กับทีมงาน Crypto Dog ได้นะครับหรือว่าจะเข้าไปสั่งซื้อเสื้อก็สามารถทำได้นะลายใหม่นะครับลายนี้นะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะมีโฮโฮ ดอยดอยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้เช่นเดียวกันนะครับรวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการสั่งซื้อในส่วนของ EBOOK หรือว่าหนังสืออิเล็กทรอนิกส์สำหรับรวมสูตรเทรด Bitcoin Backtest กว่า 10 ปี ไม่รู้เรื่องกราฟก็เทรดได้ก็สามารถกดลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะสำหรับข่าวสารยามเที่ยงนะครับก็มีหลายเรื่องเลยนะไม่ว่าจะเป็น บิตคอยน์นะครับผมชิบะ แล้วก็ POLYGON นะครับผมก็คิดว่าข้อมูลข่าวสารสำหรับวันนี้น่าจะชอบโดยเฉพาะแฟนๆชิบะแฟนๆโดจคอยนะครับโอเค ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ